รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเรานมัตถุรัตนัตยสะ ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้วด้วยเศียรเกล้า ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระผู้ทรงศีลสุตตาธิคุณ ปัญญาธิคุณทุกรูปทุกท่าน เจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสุขความสดชื่นแจ่มใส ความผาสุกความเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความสงบสุขทุกประการขอจงมาเกิดมีกับเราญาติโยมท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ในธรรม ผู้แสวงหาซึ่งคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทุกคนทุกท่าน วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุข จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในส่วนของหน่วยงานของเผยแผ่ แล้วก็มาพบปะกับญาติโยมนำธรรมะ สาระเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรนำเสนอญาติโยม ได้สดับรับฟัง เป็นการเตือนจิตสะกิดใจให้แง่คิด เพื่อนำธรรมะไปใช้ในการประกอบกิจชีวิตประจำวัน เพื่อเกิดประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่พระศาสนา ตามสมควรแก่เวลาและสัมมาปฏิบัติ ก็วันนี้ก็คงจะในหัวข้อของ จะร้ายจะดีอยู่ที่วิธีคิด นะ วิธีคิดความคิดนี่เกิดมาจากจิต เมื่อคิดอย่างไรก็จะพูดอย่างนั้น เมื่อพูดบ่อยๆก็พฤติกรรมก็เป็นอย่างนั้น นิสัยก็จะเป็นตามนั้น แล้วก็วาสนาบารมีก็จะเป็นตามที่คิดที่พูดที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นความคิดนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าคิดดีเนี่ยหันหน้าไปสวรรค์หันหลังให้นรก ถ้าคิดสกปรกเนี่ยหันหน้าไปนรกหันหลังให้สวรรค์ เพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูกความคิด นะว่าเป็นเรื่องเล็ก มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ เป็นวิถีชีวิตเป็นบุญ วาสนาบารมีของคนคนนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องความคิดจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าคิดอย่างไรจะพูดอย่างนั้น จะทำอย่างนั้น นิสัยก็จะเป็นอย่างนั้น วาสนาบารมีก็จะเป็นตามความคิดนั่นแหละ เพราะนั้นให้เราจัดระเบียบความคิดให้ดี คิดให้ถูกวิธี คิดให้มีระเบียบคิดให้มีเหตุผล คิดปลุกเร้ากุศลธรรม นะคิดอะไรก็คิดให้มีระเบียบ นะว่า1 2 3คิดให้มีระเบียบ นะคิดให้มีระเบียบคิดให้มีเหตุผลคิดปลุกเร้ากุศลที่สำคัญ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเราคิดไม่ดีก็เป็นความทุกข์เลยนะ บางคนเป็นซึมเศร้าเลยนะคิดไปเอง ละเมอเพ้อพกไปเอง ฝันไปเอง ฟังวิมานในฝัน เอาว่าความคิดนั้นสำคัญอย่างไรขอให้เรารู้เท่ารู้ทัน ถ้ารู้ทันมันจะ ขจัดความคิด แล้วก็สามารถประคับประคองความคิดไปแนวทางที่เราควบคุมได้ ไม่ใช่ว่าห้ามคิดนะ เพราะจิตนี่มีปกติคือมีความคิดอยู่แล้ว นะนี่คือความเป็นปกติของจิต นะมีเจตสิกมีจิตนี่แหละ ถ้าเรา จะพูดมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่ว่า ถ้าหากเราอะความคิด เราสามารถหยุดได้ แล้วก็บังคับได้ นะ จะมีความสุขหรือความทุกข์ในความคิดเรื่องสำคัญเลยบางคนคิดเองจนไปฆ่าตัวตาย ก็จึงบอกว่าอยู่ คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูด นะนี่ต้องระมัดระวังเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะใจเป็นใหญ่ พระเจ้าตรัสว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจ แม้เราจะมีอายุยืนเป็นหมื่นปีก็อยู่ในจิตดวงเดียวในความคิดนั่นแหละ หรือว่าจะอายุกี่ภพกี่ชาติก็ไปด้วยจิตดวงนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญนะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ดูหมิ่นว่า อย่างในครั้งพุทธกาลมี คนหนึ่งที่คิดดีแล้วก็ไปสู่สุคติ ก็คือลูกท่านเศรษฐี อาทินปุตตกะอยู่ที่สาวัตถี อาทินปุตตกะนี่แปลว่าผู้ไม่ให้อะไรแก่ใครเลย เป็นเศรษฐีตนีทีเหนียว นะ เรียกว่าเป็นเศรษฐีไม่เป็นเศรษฐีใจบุญเลยเป็นนายทุนหน้าเลือด มีแต่เอาเข้าไม่มีออกมีแต่เอามีแต่เอา ไม่มีออกอย่างเงี้ย มีแต่อินไม่มีเอามีแต่เข้าไม่มีออกเก็บอย่างเดียวมีความสุขในการเก็บ ปรากฏว่าแกมีลูกชาย ลูกชายก็เก่ง ฉลาด สามารถค้าขายแทนพ่อแทนแม่ได้เด็กรุ่นใหม่หัวก้าวหน้ารู้จักประชาสัมพันธ์ติดต่อค้าขาย จนพ่อไว้ใจคู่ค้า ไว้ใจ จนให้ครอบครัวเนี่ยร่ำรวย พ่อก็เลยอยากว่าคนอื่นเขามีเครื่องประดับประดา ให้ลูก เพื่อสร้างเครดิต นะ ก็เลยคิดว่างั้นก็คนอื่นเขามีเครื่องประดับประดามี สร้อยมีตุ้มหูมีแหวน มีกำไล คือคนอินเดียเนี่ยเขาใส่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เจาะจมูกเจาะหู ข้อมือข้อเท้าเต็มไปหมดเลย ก็เลยคิดว่าเราก็มีทองแต่ว่าจะไปจ้างคนอื่นทำนี่ก็เสียค่าช่าง ก็เลยเอางั้นก็เอาเก้งเกลี้ยงกันแล้วกันเอาทองมาทุบ ทำเป็นตุ้มหู นะคนทั้งหลายก็ขำกัน แต่ว่า มานพหนุ่มนี้ก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นของพ่อให้มาเป็นสิ่งมงคลอยู่แล้ว เขาก็เลยเรียกกันว่ามัทธกุณฑลี ผู้มีตุ้มหูอันเกลี้ยง คือไม่มีลวดมีลายแต่ก็เป็นทองคำนะ แล้วแกก็ภูมิใจว่าพ่อให้มา โชว์ได้ อย่างไม่ละอายใครนะ บางคนนี่แต่พ่อแม่ให้ของไม่ดีไม่กล้าใช้ แต่นี่เขาภูมิใจว่าพ่อให้แม่ให้เป็นสิ่งมงคล เขาก็เรียกมัทธกุณฑลีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปรากฏว่าต่อมาไม่นานแกป่วย จะทำงานมากทำงานแทนพ่อ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโรคผอมเหลืองป่วยลง จนไปทำงานไม่ได้ แม่ก็บอกว่าพ่อเอ้ยลูกเราป่วยทำไมไม่พาไปหาหมอ ท่านเศรษฐีบอกว่าเธอจะรู้อะไรไปหาหมอก็เสียเงินเสียทอง แกก็ไปนะ แต่ว่าไม่เอาคนป่วยไป ไปสอบถามว่าคนเป็นอาการอย่างนี้โรคอย่างนี้ควรใช้ยาอย่างไร แล้วแกก็ไม่ได้ซื้อยามาด้วย ถามแล้วก็ไปหาสมุนไพรเอง แกไม่ได้เป็นหมอยาเอามาต้มให้ลูกกินมันก็ไม่ถูกสูตรโรคก็ไม่หาย ลูกก็เลยป่วยหนัก ผู้คนก็มาเยี่ยม นะพ่อค้าพ่อขายญาติสนิทมิตรสหายสายโลหิตพอรู้ข่าวว่ามัตตกุณฑลีป่วยก็มาเยี่ยม ท่านเศรษฐีกลัวเขาเห็นทรัพย์ของตัวเองเอาลูกมาไว้นอกชาน เอามาเยี่ยมก็อยู่นอกชานก็แล้วกัน อย่าเข้าไปในบ้านเลยจะเห็นทรัพย์แล้วจะมาขอของเราอีก ก็นอนป่วยอยู่ตรงนั้นนะป่วยหนักนะ จนวันหนึ่งพระพุทธเจ้า ยามเช้าเป็นพุทธกิจเป็นปกติของพระองค์อยู่แล้ว เช้าบิณฑบาตเย็นประกาศธรรมค่ำให้โอวาท ดึกตอบปัญหาเทวดา ใกล้รุ่งสางมาตรวจโรกาว่าจะไปโปรดใคร ก็มีมัทธกุณฑรีนี่เข้ามาในข่ายพยานในยามเช้า ว่าผู้นี้พอที่จะโปรดได้เป็นผู้มีบุญ มีบุญเก่าที่เคยสร้างไว้อยู่ก่อน ก็เลยไปโปรด ไปยืนอยู่หน้าบ้านของท่านเศรษฐี มัทธกุณฑรีก็นอนป่วยอยู่หน้าบ้านนะนอนช้านอนห่มผ้าหนาวอยู่ ฉับพันธรังสีแสงแห่ง พระธรรมของพระองค์ แสงหกสีฉับพันธรังสี ไปส่องกระทบที่ฝาเรือน มัตตกุณฑรีว่าเอ๊ะแสงอะไร ก็เลยหันมามอง ก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดา ยืนอยู่หน้าบ้าน ยืนสงบนิ่ง น่าเคารพน่าศรัทธาเรียกว่าสมนานันจะทัศนัง เห็นเราสงบ เห็นเรามีความสุข นั่นคืออาการแห่งภิกษุมุนีทั้งหลาย นะคือความเมตตาปราณีเป็นสมบัติของพระ เป็นโภคะของนักบวช หลายคนนะที่เป็นอย่างนั้น อย่าง พระสารีบุตรเนี่ยตอนที่ยังเป็นมานพอยู่ก็เห็นพระอัสสชิออกบิณฑบาตก็เกิดศรัทธา ไม่ได้แสดงธรรมอะไรเลยนะ หรือแม้แต่พระเจ้าอโศกมหาราชก็เห็นสามเณร มองจากพระกันช่องหน้าต่างช่องพระแกนลงมาเห็น สามเณรนิโครธเดินบิณฑบาตหน้าพระหลานท่านเกิดศรัทธา ก็สามารถกลับใจพระราชาพระเจ้าอโศกมหาราชได้ วันนั้นการแสดงธรรมคือทำให้ดูนี่แหละ พระเจ้าก็ไปยืนสงบนิ่งมาตกุณฑรีเห็น ก็เลยน้อมจิตน้อมใจว่าโอ้เรานี่ อาศัยพ่อที่เป็นพาล ทานก็ไม่เคยให้ ศีลก็ไม่เคยรักษา ภาวนาก็ไม่เคยปฏิบัติวัดไม่เคยเข้าเหล้าไม่เคยขาด บาตรไม่เคยใส่ไม่เคยทำบุญอะไรเลย ทรัพย์สมบัติพ่อก็มีเยอะแยะมากมายเก็บเข้า หีบเข้าพกเข้าห่อหมดเลยไม่แบ่งให้ลูกเลย ลูกจะไปทำบุญทำทานก็สกัดกั้น แต่ว่า ด้วยจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาน้อมมือก็ยกไม่ขึ้นนะป่วย น้อมจิตน้อมใจเลื่อมใสศรัทธาน้อม คารวะพุทธเจ้า จิตดับตรงนั้นนะตายตรงนั้นนะ เมื่อตายปุ๊บตรงนั้นไปจุติบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เรียกว่าบุญอย่างอื่นไม่ได้ทำนะแต่ว่านั้นจิต มือก็ยกไม่ขึ้นนะแต่น้อมจิตไปแต่จิตดับขณะนั้น ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็นึกถึงว่าเรามาตรงนี้ได้อย่างไร อ๋อทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาภาวนาไม่เคยปฏิบัติ แต่ว่าตอนที่เราจะตายได้น้อม นมัสการพระพุทธเจ้า ด้วยจิตเลื่อมใสถ้าหากเราได้ทำบุญมากกว่านี้ บุญของเราคงเยอะกว่านี้วิมานของเราคงยิ่งใหญ่อลังการยิ่งกว่านี้ นั่นนะ หรือว่านางราชะ เทพธิดา ข้าวตอก ก็อยู่ที่สาวัตถีวันหนึ่งพระมหากัสสปะพระเถระลูกศิษย์ของพุทธเจ้า ออกบิณฑบาต ราชานี่เป็นคน เป็นทาสเขานะ ก็ให้ตำข้าวให้คั่วข้าวตอกแตก ตั้งแต่เย็นยันสว่างถ้างานไม่เสร็จไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนก็ตำยันสว่างเลย ไม่งั้นเราจะนายดุเอา ตอนเช้าก่อนตำเสร็จพอดีก็ก่อนจะนอนก็ ไปอาบน้ำซะก่อน แต่ก่อนเขาไม่ได้อาบในบ้านเดินไปท่าน้ำสว่างแล้วก็ถือหม้อ เดินกิน ข้าวตอกที่ตัวเองทำตัวเองคั่วนั่นแหละ ข้าวกระยาศาสตร์เนี่ย เดินไปกินได้ครึ่งหนึ่งนะไปเห็นพระมหากัสสปะ เดินสวนมาจะไปบิณฑบาตในเมือง ก็คิดว่าโอ้ เราเกิดมายากจน เป็นคนจัณฑาลเป็นคนใช้ของคนอื่นเขา มันรู้สึกว่าคับแค้นจิตใจทำอะไรก็ไม่ถนัด มันก็เป็นบุญเก่าที่เราไม่เคยสร้างไม่เคยทำ ก็เลยคิดว่าเราถวาย ข้าวตอกที่เหลือนี่แหละ นะเพราะว่าบางครานี่เรามีไทยธรรมแต่เราก็ไม่เจอเนื้อนาบุญไม่เจอพระคุณเจ้า บางครั้งเราเจอพระคุณเจ้า เราก็ไม่มีอะไรจะถวาย โชคดีวันนี้ยังเหลือข้าวตอกที่กินยังไม่หมด ไปขอถวายพระคุณเจ้า ก็เป็นพระมหากัสสปะใครๆก็รู้จักแล้วพระเถระผู้ใหญ่ เป็นเลิศทางด้านธุดงค์นะพระพุทธเจ้า แลกสังฆติด้วยมีองค์เดียว นะที่พระเจ้าแลกสังฆติด้วย ปรากฏว่าท่านก็รับนะไม่ได้รังเกียจเปิด ฝาบาตรรับเลย แล้วก็ให้พรสิทธมัตถุมโนรถะขอความปรารถนาเธอจงสำเร็จ นางปรารถนาอะไร นางปรารถนาว่าธรรมใดที่พระคุณเจ้าได้รู้ได้เห็น ขอให้อีฉันมีส่วนรู้ส่วนเห็นในธรรมนั้นด้วย เวลาเราทำบุญเราอธิษฐานยังไง อธิษฐานมราชะไหม ธรรมใดที่พระคุณเจ้าได้เห็น ขอให้อีฉันได้รู้ได้เห็นมีส่วนร่วมในธรรมนั้นด้วย นะนี่คือคำอธิษฐานของผู้ฉลาด พระมหากัสสปะก็รับแล้วก็เดินจากไปนางก็มองตามนะ ว่า อาหารของเรานี่หยาบเหลือเกิน เป็นของที่กินแล้วครึ่งหนึ่งซะด้วย เนี่ยเป็นข้าวตอกแตกเท่านั้น พระคุณเจ้าคงเอาไปโยนให้ อีแรงอีกาสุนัขเพราะอีกาอีเดียเยอะ แต่ว่าพระมหากัสสปะรู้วาระจิตนะรู้ใจ ท่านก็นั่งใต้ต้นไม้เลยฉันเลย ปูอาสนะแล้วนั่งฉันใต้ร่มไม้สมัยก่อนพระก็เป็นอย่างนั้นแหละ คือบิณฑบาตได้อาหารพอประมาณที่จะฉันแล้วก็ หาร่มไม้ตรงไหนที่พอที่เหมาะที่สมก็นั่งฉันตรงนั้น ไม่ได้บิณฑบาตกลับวัดหรอกนะฉันเลย นะ นี่คือคำพุทธการนางก็ดีอกดีใจว่าโอ้พระคุณเจ้าอนุเคราะห์เรา ท่านจะเดินเข้าไปบ้านอมาตย์ จะเดินไปปราสาทราชวังก็ได้ ไปหาอาหารดีๆปราณีตฉันก็ได้ แต่พระคุณเจ้าอนุเคราะห์เราหนอดีใหญ่ ก็ไปตักน้ำตามวิถีเดี๋ยวกลับสายแล้วเจ้านายด่า ไปตักน้ำแล้วกลับมาถูกงูกัดตาย นางดีใจคงไม่ได้ดูเดินไป วาระท่านมาจบตรงนั้นถูกงูกัดตาย แต่ว่าด้วยจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาจิตยังดี ปรากฏกายไปอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไม่ได้ทำบุญอะไรมากมายนะแต่ว่าจิตใจมันดี มีความสุขนี่คือความคิดเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลวร้ายในวันที่เราใจดี นะแม้จะมีเรื่องเลวร้ายแต่ใจดีมันก็ผ่านไปได้ แต่ว่าวันที่ใจร้ายก็ไม่มีอะไรดีเลยแม้จะมีคนพูดดีๆก็ไม่พอใจ เพราะฉะนั้นรักษาจิต รักษาใจของเรา ให้คิดดีพูดดีทำดี มองโลกในแง่ดีจึงบอกว่า จะร้ายหรือดีอยู่ที่วิธีคิด อยู่ที่การคิดของเรานี่แหละเป็นเรื่องสำคัญ บางทีเราได้ยินเขามาเขาพูดคำเดียวกันคนนั้นพูด คิดไปอย่าง แต่บางคนนี่คิดไปอย่าง คนดีก็คิดไปในสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นคนดีเนี่ย ทำดีได้ง่ายทำชั่วได้ยาก คนชั่วก็เช่นกัน ทำชั่ว ได้ยากทำชั่วได้ง่ายทำดีได้ยาก เพราะฉะนั้นเราได้ยินอะไรมาได้ฟังอะไรมาเนี่ย ถ้าเราคิดดีแสดงว่าโอ้เรานี่เป็นคนดี แม้เขาจะด่าเราเนี่ย เราก็ยังคิดดีได้นะโอ้เขาคงอึดอัดเขาคงทุกข์เขาคงระบาย ให้เขามีความสุขไปเถอะกับการด่า นะแต่เราคิดดีมันก็วางได้ใจก็สงบ แต่ใจเราไม่ดี แม้เขาจะพูดดีนะ แต่ว่าเรานี่ไม่ดีเหมือนกับเรา มีน้ำสะอาดแต่ว่าภาชนะที่ใส่ มันไม่ดี จะน้ำมีคุณค่าน้ำสะอาดกันมาจากที่ไหนก็ตาม นะแต่ว่าภาชนะที่ใส่ไม่ดีมันก็เลยไม่น่ากิน ก็เหมือนจิตใจของเรานี่แหละถ้าใจเราสกปรก ใจเราเป็นภาชนะที่รองรับอารมณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าใจไม่ดีแม้แต่อารมณ์มากระทบดีๆแต่มันก็ทำให้เสียได้ เห็นไหม อย่างชารสเลิศเนี่ยที่นิทานเซนเนี่ย มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายมีองค์หนึ่งเก่ง อาจารย์ก็ยกย่องผู้คนชอบฟัง อยู่ในสำนักไม่นานก็เลยขอแยก ไปตั้งสำนัก ผู้คนตามไปฟังเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไปแล้วเขาไม่ไปอีก จนแทบไม่มีใครเข้าสำนักเลย เมื่ออาจารย์ทราบก็เลยเรียกลูกศิษย์มา ทั้งหมดเลย ลูกศิษย์มาถึงอาจารย์ก็ชงชาชั้นเลิศ ปกติก็จะใช้ลูกศิษย์ใช้คนอื่นชงแต่นี้อาจารย์ใหญ่ชงเองเลย เมื่อชงเสร็จแล้วก็ลินน้ำชารสเลิศนี่ แทนที่ลินใส่ถ้วยแต่ไปลินใส่กระโถนเนี่ย ลินใส่กระโถน ลินใส่เสร็จก็เชิญดื่ม ลูกศิษย์ลูกหามองหน้ามองหลังคิด พอคิดเสร็จก็ลุกขึ้นขอบคุณอาจารย์ที่สั่งสอน ขอบคุณอาจารย์ที่สั่งสอน นิทานเซนก็จบ ถามว่าสอนอะไรปกตินิทานเซนก็ไม่อธิบายนะ เพราะการอธิบายเป็นการตีบตันปัญญาของผู้ฟัง นะก็พินิจพิจารณาชารสเลิศชาอย่างดีแต่แทนที่จะไปเทใส่ ถ้วยแต่ไปเทใส่กระโถน ไม่มีใครฉันและขอบคุณอาจารย์ที่สั่งสอน นะเพราะนั้น ถ้าจิตใจเราดี เรามีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจแม้อะไรจะมากระทบจะดีหรือร้าย แต่ว่าจิตใจเราดีไม่มีอะไรเลวร้ายหรอกนะเพราะนั้นขอให้เราสร้างใจเราให้ดีคิดให้ดีพูดให้ดีทำให้ดี นี่คือเรื่องของคุณงามความดี ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมีการปฏิบัติธรรมสุขถึงธรรมสุขถึงใจ ทุกศุกร์แรกของต้นเดือน นะใครจะมาร่วมที่ธรรมสถาน นะที่เราถ่ายทำนี่แหละธรรมสถานสวยสดงดงามติดแอร์ให้ด้วย 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า ทำวัดเย็นตอน 6 โมงครึ่ง แล้วก็ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มก็นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตัวฟ้าเมืองไทยว่างี้นะที่ท่านเมตตามาแสดงธรรม ใครจะกลับหลังจากฟังธรรมจบหรือว่าใครจะอยู่ต่อยันสว่าง ถึง 6 โมงเช้าก็ได้ นะก็จะมีพระเดชพระคุณ พระมงคลธรรมวิธานรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัยพาปฏิบัติ ยันสว่างนะตอนเช้าก็มีข้าวต้ม ทานข้าวต้มแล้วก็แยกย้ายนะสุขถึงธรรมสุขถึงใจ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าเรามาอยู่ร่วมกัน นะทุก ศุกร์แรกของต้นเดือนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย นะว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดได้แล้วคงขึ้น โทรศัพท์ให้เนาะนั่นคือการมาอยู่ร่วมกันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่เสียเวลาชีวิตส่วนหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่ง นะไม่ถึงวันหลัก12 ชั่วโมง มาอยู่ร่วมกันเนาะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วญาติโยมท่านสาธุชน วันนั้นขอให้คิดดีพูดดีทำดี ไม่มีอะไรเลวร้ายในวันที่เราใจดีท้ายที่สุดนี้ ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้สร้างได้ทำ จรมเป็นตบะเป็นปรวะปัจจัยอุปนิสัยตามส่งให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่เคยหยุดนิ่ง เทิดทูนพุทธธรรมความจริง มิ่งขวัญคือธรรมในใจตน
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่มีกินมื้อเย็น <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ พระสมเด็จพระสังฆราช ที่มอบทุนมอบ ของให้ปัจจัยในวันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เราคนไทยนะคะก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ให้มาร่วมบริจาคนะคะ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ด้วยความปิติและความอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เราท่านทั้งหลาย เมื่อเห็นวิกฤตแล้ว ไม่ปล่อยวิกฤตนั้นให้เลยไปเปล่า โดยการเป็นแรงใจแรงกำลัง ที่พวกเราจะได้สร้างบารมีกัน
ศาสนาสู่สากล
ไม่มีใครฉันและขอบคุณอาจารย์ที่สั่งสอน นะเพราะนั้น ถ้าจิตใจเราดี เรามีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจแม้อะไรจะมากระทบจะดีหรือร้าย แต่ว่าจิตใจเราดีไม่มีอะไรเลวร้ายหรอกนะเพราะฉะนั้นขอให้เราสร้างใจเราให้ดีคิดให้ดีพูดให้ดีทำให้ดี นี่คือเรื่องของคุณงามความดี